เห็นหมามาเพราะว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องพังคำแพง ชาแนล ค่ะ นี่ก็อยู่ตอนเย็นอยู่กับคำแพงค่ะ เพิ่งเลิกงานนะคะ ก็เลยแวะมาหาคำแพง ตอนเย็นๆค่ะ มืดแล้วตอนนี้ก็ประมาณหกโมง กี่โมงแล้วเนี่ย อยู่กับคำแพง ตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณกี่โมงนะ
หกโมงครึ่ง
ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะ เอามันออกไป มีแมวเหมียว
สมุน สมุนมานี่
แมวเหมียว ดำ เอาออกไป เขาอารมณ์บดีเลย
ตายอยู่
นี่ วันนี้ก็ได้กล้วยมาให้คำแพงด้วยนะคะ ได้กล้วยจากพี่ใจดี เขาซื้อให้คำแพงค่ะ กล้วยมาให้คำแพงสองหวี เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐสถานการณ์ไม่ค่อยดีคำแพงกินแค่นี้ไปก่อนนะ
ทั้งหมดเลย
เออเอาไปนี่ค่ะ ก็ขอบคุณ
อืมอืมอืม
ขอบคุณพี่ๆ
อืม
ขอบคุณพี่ที่ใจดีที่ซื้อกล้วยมาให้คำแพงนะคะ
อืม อืม
นี่พี่ พี่เขาซื้อฝากมาค่ะ ฝากให้คำแพง บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้เลิกงานจะมาหาคำแพง เขาเลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวซื้อกล้วยไปฝากคำแพงด้วย
ปัง
นี่ แฮปปี้มากเลยค่ะ
อืม
ได้กินกล้วย
มันเร็ว มันเร็ว
อีกหวีหนึ่งเดี๋ยว
บ้านไม่ได้ถือมา
เออ ไปเอามา อันนั้นก็กิน เอาให้เลย
นี่ก็กิน
อ่ะ นั่นนะ
เด็ด
บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะคะ จะไม่ค่อยชัด
ส่วนแล้วนะ
แสงอาจจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะอืม ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่กดติดตามคำแพง และกดเป็นกำลังใจให้พังคำแพงนะคะที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้พังคำแพงค่ะขอบคุณมากๆค่ะ อาการ แผลที่เท้าของพังคำแพงก็ดีขึ้นแล้วนะคะ นี่แต่ก็ยัง ระวังอยู่ ไม่ค่อยให้เดิน ในโคลนเท่าไหร่เพราะกลัวเขาติดเชื้ออีกรอบ กลัวเขาเป็นแผลอีกรอบ
โอ้ หลายโพด ทำไงโพด
นี่ค่ะอันนี้เปิดแฟลชเปิดแฟลชเดี๋ยวจะขอถ่ายเป็นด้านข้างนะคะ เพราะว่ากลัวแสงแฟลชเข้าตาพังคำแพง ป้อนกล้วย นี่ คำแพงนิสัยดีนะคะ จะไม่แย่งจากมือค่ะจะรอให้ป้อน ขี้อ้อนค่ะถ้าแบบอยู่นานๆไม่ป้อนเนี่ยก็จะแบบ จิ๊บจิ๊บ
อืม
จะเรียกนะคะแต่จะไม่แย่งจากมือค่ะ
กาบิลา
นี่ จะอาปากรับอย่างเดียวเลยค่ะ
นี่
ไหนอาปากสูง
อ้าวมาแล้ว
มีอีกวะ
มาแล้ว
อะไรอีกวะ
มีตัวในรัง มีตัวในรัง
เหลือน้อยนึง อืม
กะบ่น้อยดอกกะไร
เออ หมดแล้วเด้ เหลือสามหน่วยแต่เขาไปเอามาให้ บรรยากาศยามเย็น ยามค่ำ ที่ที่คำแพงพักอยู่ ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกนะคะที่พักก็ไม่แฉะ ฝนไม่ตกครึ้มอย่างเดียวไม่ตกค่ะ
สูยาแลนสวนถือเหยียบ โอ้ยโอ้ยลน โอ้ยลนอีกแล้ว
เออ นี่ จะหมดแล้ว กล้วยก็
โอ้ย น้ำตาเธอหยดอ่ะ หิวเหรอ
ตื่นตันนะ ตื่นตันน้ำตาไหลโมเมน
ตึงตัง ตึงตัง นี่ นี่ อืม
รอบๆคุณตาเขาก็เผานะคะ เพื่อที่จะให้มันยุงไม่เยอะค่ะ นี่แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ตอนกลางวันจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ตอนกลาง
หมดยัง หมดยัง
นี่
หมดหรือยัง
นี่ค่ะ เห็นไหม เขาจะไม่แย่งจากมือค่ะ แต่จะเรียก
หมดหรือยัง
เรียกเอา
หมดหรือยั่
ป้อนแน
ง
ป้อนออมแน่
ไหนอาปาก อาปาก
อ่ะสูงสูง
อืม อืม
ค่ะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
น่ารักนะคะ
สุดท้ายสุดท้าย อืม
ไอ้ หมดแล้วคำสุดท้าย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ ก็ขอบคุณพี่ ที่ซื้อกล้วยให้คำแพงนะคะ แต่พี่ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พังคำแพงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ